สวัสดีครับ พบกับช่อง Natsu card นะครับ วันนี้มาแทนเจ้าของช่องนะครับ วันนี้มีของออกใหม่จากไทยบัดดี้ไฟท์นะครับ ก็คือชุดของ BFT S-SP นะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ เรามาดูดีกว่าว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ราคา 135 บาทต่อกล่องนะครับ หาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับ ตอนนี้มาหันมาดูเลยดีกว่า มาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากทางหลังข้างหลังสุดก่อนแล้วกันเนาะ หลังสุดจะเป็นการ์ดโฆษณาครับเราไว้ก่อน อันนี้คือ ใบสุ่ม เดี๋ยวเราเก็บไว้เปิด ท้ายแล้วกันนะครับ ในส่วนของความสามารถนะครับ ทุกๆคนที่เข้ามาดูสามารถไปดูในคอนเทนต์ของ ไม่ได้โน้ตได้นะครับ ในครั้งนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันเฉยๆว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมีอะไรแบบไหนบ้างนะครับเริ่มจากใบแรกครับ จักรพรรดิสายฟ้าจอมพิชิตบาบัสดราโกโรยัลนะครับ ต่อไปครับเป็นการ์ดเวทสุดยอดการปะทะบัสเอ็กกาโอ มังกรฟ้าทมิฬแห่งวังวนกลับข้างอาบิเกล มังกรผนึกฟ้าอัศนีอโดโทรา มังกรเทพจากกลทะลวงฟ้าคยอดบัสนะครับ มาต่อไปโอ้ดาบราชันผู้กล้าเทพจากกลเลวทีน ผู้ชี้นำทางแห่งเคออสครับเกียร์ก็อดเวอร์ซีโร่ สุดยอดการปะทะเกียร์ก็อดแอนด์วิสตอม มังกรอัศวินจักรพรรดิสายฟ้านะครับดรัมบังเกอร์ดราก้อน มังกรสุริยันจักรพรรดิสายฟ้าบาลดราก้อนนะครับ รีปินมาจอมแผนการสเฟียร์ ต่อไปนะครับดาบจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรบาลเอ็กซ์บังเกอร์ การไว้ป้องกันครับดราก้อนชิลโล่แห่งจอมพิชิต เอาศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าอัศนีครับเอลคิโอเต้ เรือรบชั้นจักรพรรดิสายฟ้านะครับซัสกิ มังกรดาราอัศนีแจ็คไนฟ์โอเวอร์คิวนะครับ จักรจอมแผนการเคออสเฟียร์ ศักดิ์ศรีเขาทหารรับจ้างดราโกเลม ความเป็นเปลี่ยนหอมหวาน Chaos Elchinius ยักษ์สายแห่งเขาโอเอเจ้าหนูอิบุกิ Chaos Silph นะครับ reprint อีกแล้วลดจำนวนประชากร อ๋อ reprint เช่นกัน Chaos Delibird ครับ มินิเกกอสเกเลตัน สู่ปลายทางของความชื่นชมจิบิแพนด้า ปีศาจยิงไม่เลือกหน้าโกบุส เทพยักษ์สาวโอเวอร์เทิร์นโกจินมารุ ลูกพี่โอเวอร์เทิร์นแห่งพระเพลิงด้วยเยเกอร์ไดนาไมต์คาย ดับแสงอัศนีคูตินอสเอดนะครับ แล้วก็ของใช้คู่กันครับโล่แห่งวายุกระหน่ำดาโกกาดนะครับ ต่อไปเป็นของอบิเกลครับแบ็คเรกาโล ต่อไปเป็น แจ็คอาร์มเจอวาลันส์ อันนี้เป็นของอโตรานะครับเมนทริสชาย ตัวนี้เป็นเคออส อิโอโนราเซสริว แรดโกเลม ชื่อตลก ต่อไปครับ Ration Command ผู้ใช้โรคมรณะเนล่า แล้วก็การเวทมนต์ใบใหม่ครับ Infection Hazard วิชานอกรีดสังสาระปลดเปลื้อง ยุทธโททมินนะครับบุพาเพลิงคมดาบม่วงไอเทมใบใหม่ ต่อไปก็ Chaos วาเกลเซียนะครับ ตัวนี้เก่งมาก Chaos Wall นะครับปราการสมบูรณ์แบบ อ๋ออีก2ใบก็จะเป็น ในส่วนของการ์ด เรียกว่าไงดี แก้ไขความสามารถนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าหลังกล่องที่เราได้จากกล่องนี้นะครับว่ามันคือใบอะไร แพมแพมโอ้ เป็นบัสหน้ากล่องนะครับแต่เป็นแบบเวอร์ชัน SP แล้วก็ เรามีอีก3กล่องนะครับที่เราได้เปิดไปเมื่อกี้ก็จะได้เป็น บัส ที่เป็น แบบ buddy rare นะครับก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะครับ กับแบบนี้2แบบ ก็เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน แล้วก็ที่เปิดได้ครับก็คือ Chaos Gear นะครับ2ใบเลยจริงๆแล้วอยากจะได้ตัวเวอร์ซีโร่สักตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ดวงไม่ดีเปิดไม่ได้เลย ครับ ในส่วนของ Deck Profile จะตามมาแน่นอนนะครับในส่วนของ S-SP นี้ก็ ไม่รับปากว่าจะทำได้ครบทุก world นะครับแต่ว่า พวกเราเองเนี่ยก็เล่นหลาย world อยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะทยอยลงคลิป Deck Profile เรื่อยๆนะครับ ครับในวันนี้ก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนช่องนักสื่อการนะครับ ครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย